กรรมใดทำให้เป็นหญิงร่างสูงหาคู่ยาก ถามกรรมอะไรทำให้เป็นผู้หญิงตัวสูงแล้วหาคู่ยากคะ อันนี้เป็นลักษณะจำเพาะของแต่ละคนมากกว่านะครับ เพราะข้อเท็จจริงคือ ตัวสูงไม่ใช่จะหาคู่ยากเสมอไป ผมเคยรู้จักกับลูกครึ่งหน้าตาดีคนหนึ่งสูง 175 แต่ก็มีแฟนตั้งแต่วัยรุ่น แล้วก็มีเรื่อยๆไม่เคยขาดสาย เลิกกับคนหนึ่งก็มีคนใหม่เกือบทันที ตอนนี้ก็แต่งงานมีลูกเรียบร้อย ไม่เดือดร้อนอะไรกับสรีระของตนแต่อย่างใด แล้วลองมองไปอีกทางหนึ่ง ดูแหม่มทั้งหลายจะเห็นว่ามีส่วนสูงเฉลี่ยเกินกว่าหญิงไทยมาก แต่พวกเขาก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ เพราะชายในประเทศเดียวกันสูงกว่าเขาเยอะแยะ นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ทำให้เห็นว่าถ้าตัวสูงถูกที่ถูกทาง เกิดในพงพันธุ์ที่เหมาะสม ก็หาใช่เรื่องผิดแปลกแต่อย่างใดไม่ อีกข้อสังเกตคือผู้ชายหลายคนไม่ได้แคร์เรื่องส่วนสูงสักเท่าใด กายของตนจะเตี้ยกว่าหญิงก็ช่าง ในเมื่อมีอีกหลายคุณสมบัติที่สูงกว่า หมายความว่าถ้าปมเขื่องอันเกิดจากฐานะร่ำรวย หรือเกิดจากผลงานอันยิ่งใหญ่ หรือเกิดจากอิทธิพลอันกว้างไกล เกินรูปร่างหน้าตาไปมากๆ เขาก็จะไม่สนใจส่วนต่างระหว่างร่างกายของเขากับคนรักเลย เว้นแต่ส่วนต่างดังกล่าวเข้าขั้นเน้นให้เกิดปมด้อยรุนแรง เกินกว่าที่ปมเขื่องจะรับมือไหว เช่น ยืนคู่คุณเธอแล้วเหมือนเต่ากับยีราฟ อันนั้นค่อยน่าให้เกิดอาการรับไม่ได้ขึ้นมา สรุปคือการหาคู่ยากนี่จะไปโทษส่วนสูงอย่างเดียวคงไม่ถูกนัก คุณต้องหาตัวการที่ใช่อย่างจังๆให้เจอ อย่างที่กล่าวแล้วว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละคน ขอยกเอาตัวอย่างที่มีภาวะสอดคล้องกันระหว่างกรรมในอดีตชาติกับอัตภาพปัจจุบัน คืออดีตทำกรรมมาอย่างที่สมควรจะมีร่างสูงเด่น แล้วก็ยังประกอบกรรมแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เธอตัวสูง เรียนสูง ความสามารถสูง ความตั้งใจสูง ทุกอย่างสูงไปหมด จนกระทั่งหาชายที่สูงเท่ากันไม่ง่าย แม้มีคนมาชอบเยอะ ก็เหลือตัวเลือกที่เข้ากันจริงๆน้อยมาก เมื่อเล็งให้เห็นนิสัยเด่นๆ ก็จะพบว่าเธอเป็นคนใฝ่ดี ใจบุญ นั่นเป็นภาคขาว และก็ทำให้มีผิวขาว แต่อีกทางหนึ่งคือเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความทะเยอทะยาน อยากเป็นที่หนึ่ง ชอบเอาชนะ และก็มีเหตุผลที่ดีพอจะยืนกรานได้ว่าตนเองเป็นฝ่ายถูก นั่นเป็นภาคสีเทา ถ้ามองให้ดีก็เป็นคนกระตือรือร้น มุ่งมั่นเอาความสำเร็จ แต่ถ้ามองให้ร้ายก็คือเป็นพวกก้าวร้าว ชอบขู่บังคับฝืนใจคน ลักษณะเด่นที่อยากเป็นหมายเลขหนึ่งในทุกเรื่อง และชอบเอาชนะกันด้วยเหตุผล ไม่ใช่เอะอะจะเอาชนะคะคานกันด้วยอารมณ์เยี่ยงหญิงทั่วไป สะท้อนให้เห็นพฤติของจิตว่าเหมือนผู้ชาย นอกจากนี้ยังริเริ่มการบุญอย่างชาย มีโครงสร้างความคิดเป็นระเบียบอย่างชาย แม้จะรวนเรเจ้าอารมณ์อยู่บ้าง ก็นับว่าน้อยกว่าความอยากมีเหตุมีผล จริงๆ หากเกิดเป็นชายเสียก็สิ้นเรื่อง แต่นี่จิตกลับยอกย้อน อดีตชาติติดใจความเป็นหญิง อธิษฐานเอาสวยเอางามอย่างหญิง ผลที่งอกเงยอย่างชัดเจนในชาติปัจจุบันคือมีรูปงาม แล้วก็มักจะไปอยู่ในที่ที่มีแต่ตัวเองสูงเด่น เหลียวไปรอบตัวหาใครผงาดขึ้นมาเทียบยาก ผู้หญิงจะรู้สึกเป็นผู้หญิงก็ต่อเมื่ออยู่กับผู้ชายสักคนที่แมนมากๆ จนทำให้รู้สึกชัดว่าฝั่งนั้นชาย ฝ่ายนี้หญิง สัญชาตญาณทางเพศบอกมนุษย์เราว่า ชายควรสูงกว่าหญิง เมื่อเริ่มต้นด้วยการที่ผู้หญิงสูงกว่า หรือไล่เลี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงกันมาก อารมณ์ประมาณอยากได้เป็นแฟนก็เกิดยาก แล้วถ้าบวกกับที่ความสามารถเหนือกว่า คิดอ่านได้ทะลุกว่า เถียงเก่งกว่า มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ โดยมากเขาก็แอบมองอยู่ห่างๆกัน ถ้าหากเคยชมชอบริเริ่มการบุญ หว่านล้อมชักชวนให้คนอื่นมาเข้าทางบุญ เคยเป็นผู้นำบุญที่ประสบความสำเร็จมาก่อน ก็มักจะเป็นตัวของตัวเอง ตามใครยาก และหากมาเจอแฟนที่ยังไม่ค่อยมีอัธยาศัยในทางบุญแก่กล้านัก ก็มักทุรนทุราย จะพยายามเปลี่ยนแปลงเขาแบบหักด้ามพลาด้วยเข่า เอาเหตุผลเด็ดๆไปบีบจนเขาหน้าเหลือง หลายครั้งจนอาจเหมือนผู้ร้ายหรือคนเลวไปเลย เมื่อไม่ยอมตามมาดีๆ พอคบสนิทกันด้วยอาการเยี่ยงนี้ก็คาดเดาไม่ยาก ในที่สุดต้องเกิดปากเสียงด้วยระดับศรัทธาที่ล้ำเหลื่อมกันนั่นเอง ตอนแรกๆแฟนอาจพิสมัยใบหน้าจดจ้องเอาชนะอย่างน่ารักเหมือนเด็กซนของคุณ แต่นานไปพอคุณเริ่มหมดความเกรงใจ ขี้เกียจทำท่าน่ารักเย้าแหย่ให้เขาหลงไหล เขาก็อาจคอตกและเหี่ยใจกับใบหน้าจ้องเอาชนะอย่างจะกินเลือดกินเนื้อของคุณแทน ผู้ชายทุกคนอยากเป็นพระเอกของคนรัก แต่เมื่อคนรักจะมาแย่งตำแหน่งพระเอก เบียดเขาไปเป็นพระรอง ความภูมิใจในความเป็นชายก็ต้องหดหายเป็นธรรมดา เมื่อนางเอกหายไป เหลือแต่พระเอกเพศหญิงกับพระรองเพศชาย ภาวะคู่รักก็ต้องแหว่งวิ่นแง่ๆอยู่แล้ว ประมวลแล้วกรณีนี้กรรมวิบากบอกกับเราว่า ถ้าสั่งสมกำลังบุญไว้มากพอ เมื่ออยากเด่นก็จะได้เด่น แต่ในที่สุดก็เจอแต่คนด้อยกว่า ไม่เว้นกระทั่งคนรัก หากชอบเอาชนะ และยอมใครไม่เป็น ในที่สุดก็จะแพ้ความเป็นที่หนึ่งที่น่าหงอยเหงาของตัวเองจนได้ โดยเฉพาะขณะกำลังครองอัตภาพหญิง ใจคุณมีมโนภาพเกี่ยวกับตัวเองอย่างไร ต่อไปก็ครองร่างอย่างนั้น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ หากอยากแก้ก็แก้ที่กรรม โดยพิจารณาว่ากรรมใดเกินพอดี ย่อมให้ผลไม่พอดี อะไรไม่พอดีก็ลดลงเสีย ถ้าชอบเอาชนะแล้วรู้สึกถึงความก้าวร้าว ก็ลดความก้าวร้าวด้วยการชนะใจตัวเอง ไม่แสดงความโกรธให้เขาขยาด ไม่แสดงสีหน้าคู่แข่งให้เขาเห็น กับทั้งไม่ดึงดันพร่ำเพรื่อแม้รู้สึกว่าตนเองเป็นฝ่ายถูก เขายังไม่อยากก็อย่าเพิ่งไปยื้อยุดฉุดกระชากให้ระคาย แค่ฝึกคิด ฝึกพูด ฝึกทำแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างนี้ ก็ถือเป็นกรรมที่ก่อมโนภาพ ตัวตนใหม่ อ่อนโยนลง ตัวเล็กลง มีความเป็นหญิงมากขึ้น กับใครอื่นที่ไม่ใช่แฟนก็เช่นกันครับ ขณะคิด ขณะพูด ขณะทำอะไร สำรวจมโนภาพในใจตนเองว่ายังรู้สึกว่าเป็นอะไรสูงเด่นเกินศีรษะชาวบ้านหรือเปล่า ถ้าใจยังติดอาการทะยานขึ้นสู่ความเป็นหนึ่ง แถมยังหวงภาวะสตรีแห่งตนอยู่เหมือนเดิม เกิดใหม่ก็กลายเป็นหญิงเด่นที่มีแต่คนด้อยกว่าอยู่รอบข้างร่ำไปนั่นเอง